สวัสดีค่ะวันนี้นำเสนอวิธีเพาะถั่วฝักยาวในเมืองหนาวนะคะ อันดับแรกเราก็นำเอาเมล็ดถั่วฝักยาวมาแช่น้ำไว้1คืนก่อนค่ะ จากนั้นก็นำมาบ่มไว้อีก1คืนนะคะ เพื่อให้เขาฟักตัวค่ะ เพราะว่าอากาศข้างนอกหนาวนะคะ ถึงแม้ว่า บ้านเราปลูกง่ายจะปลูกลงดินเลย แต่ที่นี่ไม่ได้เลยค่ะ ต้องทำการบ่มเพื่อจะได้งอกได้เร็วขึ้นนะคะ คนที่มีเฮาเขาจะเริ่มเพาะตั้งแต่เดือน1เดือน2นะคะ ส่วนเราไม่มีเฮาก็รอให้อุณหภูมิอบอุ่นขึ้น พร้อมที่จะทำการเพาะปลูกถึงเพาะได้ค่ะ หลังจากบ่มไว้1คืนเราก็จะนำลงดินนะคะ เราก็นำเอากระบะเพาะปลูกมาใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ดินลงไปแล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ แล้วค่อยเอาเมล็ดหยอดลงไปหลุมละ1เม็ดค่ะ ปกติในเกาหลีนะคะ เขาก็มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายค่ะ เขาจะเพาะจำหน่ายนะคะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ 30 บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ถ้าเราปลูกหลายต้นนี่ก็หมดไปหลายบาทเหมือนกันนะคะ ก็ ถ้าเราต้องการปลูกหลายชนิดก็ต้องซื้อหลายอย่าง ปีที่แล้วแม่จินฮีก็ซื้อ ประมาณ 10 กว่าต้นค่ะ ก็ ปรากฏว่าเอามาปลูกตายก็มีนะคะ แล้วก็เวลาเขาส่งมา ต้นก็ไม่สมบูรณ์ค่ะ เหลือง ก็เลยตัดสินใจเพาะเองดีกว่านะคะ ปีที่แล้วซื้อเมล็ดพันธุ์มะเขือพวงมาปลูกนะคะ ก็เอามาปลูกปรากฏว่าไม่ได้เก็บผลผลิตเลยนะคะ อากาศหนาวก่อนค่ะ อายุของมะเขือพวงยาวเกินไปนะคะ ไม่สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะคะ มะละกอก็เช่นกันนะคะ นำมาปลูกก็ไม่ได้เก็บผลผลิตนะคะ ซื้อมาดูต้นเฉยๆค่ะ ปีนี้เลยตัดสินใจเพาะเองนะคะ อันนี้คือ เมล็ดถั่วพูค่ะ ก็แช่น้ำเหมือนกันนะคะ เมล็ดเขาพองแล้วก็นำมา ลงดินนะคะ หยอดเมล็ดลงหลุมเสร็จแล้วก็ใช้ดินกลบบางๆนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในซุ้มที่เราทำเตรียมไว้นะคะ ซึ่งเป็นซุ้มเล็กๆค่ะ เอาผ้าคลุมไว้ให้ความอบอุ่นค่ะ ช่วงที่เราเพาะเมล็ดนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือน4ค่ะ อากาศข้างนอกก็ยังหนาวอยู่นะคะ ตอนกลางคืน บางวันก็ติดลบค่ะ เราทำซุ้มแล้วก็ใช้ผ้าคลุมประมาณ 2-3 ชั้นค่ะ ก็จะทำให้ข้างในนั้นอบอุ่นได้นะคะ ตอนกลางคืนก็จะไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ ตอนกลางวันนั้นก็ไม่ติดลบก็สามารถ งอกได้นะคะ เราทำซุ้มแบบนี้ค่ะ พอผ่านไป1อาทิตย์นะคะ มาดูผลงานค่ะ การงอกเกือบ 90% นะคะ ก็ ยังไม่งอกหมดทุกหลุมค่ะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ช่วงกลางวันอากาศร้อนเราก็รดน้ำแล้วก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ มาดูผักเกาหลีกันบ้างค่ะ ที่ทนต่อความหนาว อันนี้คือผักแป้นหรือผักกุยช่ายบ้านเรานั่นแหละค่ะ ปลูกไว้ตั้งแต่ 3-4 ปีนะคะ พอถึงฤดูใบไม้ผลิมันก็จะงอกใบออกมาแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นต้นบลูเบอร์รี่ที่เราปลูกในกระถาง ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ พอเปลี่ยนกระถางใหม่ใหญ่กว่าเดิม ปรากฏว่าแตกยอดสวยงามมากค่ะ แล้วก็มีต้นสลัดเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าเขาเจออากาศเย็นตอนกลางคืนค่ะ เราก็จะทำซุ้มไว้แบบนี้จนกว่าพืชจะโตแล้วก็แข็งแรง อากาศเริ่มไม่หนาวตอนกลางวันกลางคืนนะคะ ถึงจะเอาลงดินได้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ได้เก็บบรรยากาศในการเพาะเมล็ดถั่วฝักยาวในเกาหลีมาฝากเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ